ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำเอาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันเสาร์ที่ 16 ธันวาคม 2566 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ ทักษิณ ชนะขาด ยิ่งกว่าเผด็จการ อีกไม่กี่วันจะไปตั้งคำถามเรื่องทำไมนักโทษชายทักษิณยังนอนอยู่ห้อง VIP ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้แล้ว ฝากไปถึงคณะกรรมาธิการการตำรวจ โดยเฉพาะชัยชนะเดชเดโช ประธานคณะกรรมาธิการ รวมถึงวัชระเพชรทอง ที่ขอให้กรรมาธิการตรวจสอบการควบคุมนักโทษที่เข้ารับการรักษาพยาบาลและพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจไปทำเรื่องอื่นเถอะครับ เพราะทุกอย่างจะเป็นไปตามกฎหมายหลังจากนี้ ใครจะไปคิดนักโทษชายทักษิณเป็นผู้โชคดีประจำปี 2566 ถึง 2567 เพราะทุกอย่างล้วนเข้าทางไปเสียหมด วันก่อนว่ากันเรื่องระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขัง พ.ศ. 2566 ออกตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์ พ.ศ. 2560 วันนี้มาขยายความอีกนิดหน่อยเพื่อความชัดแจ้ง ภาพรวมระเบียบนี้จะย้ายนักโทษไปขังไว้ที่บ้านอาคารวัด ที่มีเลขที่บ้านกำกับ ประเด็นที่อยากขยายคือข้อ 6 วงเล็บ 3 การรักษาพยาบาลผู้ต้องขังโดยคุมขังในสถานพยาบาลประเภทที่รับผู้ป่วยไว้ค้างคืน หมายถึงโรงพยาบาลก็จะกลายเป็นที่คุมขังที่ไม่ใช่คุกตามระเบียบนี้ด้วย ถามว่าคนที่ได้ประโยชน์แน่ๆเท่าที่เห็นตอนนี้ก็คือนักโทษชายทักษิณเพราะยังป่วยสาหัสอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ หมอยังต้องดูแลอย่างใกล้ชิด 24 ชั่วโมง อาการยังไม่น่าไว้วางใจ เพราะถ้าวางใจได้ต้องส่งกลับเข้าเรือนจำไปแล้ว ก็ถือว่าเป็นเหตุผลที่เป็นวิทยาศาสตร์ ผู้ป่วยหนักจะจับส่งคืนคุกมันจะละเมิดหลักสิทธิมนุษยชนเอาได้ จะโดนองค์กรด้านสิทธิมนุษยชนระดับโลกประท้วงเอาเปล่าๆ การพิจารณาว่าใครอยู่ในเกณฑ์ระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขัง พ.ศ. 2566 บ้าง จะมีคณะทำงานของกรมราชทัณฑ์เป็นผู้พิจารณา คณะทำงานชุดนี้ไม่ใช่คณะทำงานระดับชาติที่ต้องเต็มไปด้วยคนดีเด่นดัง แต่เป็นคนในกรมราชทัณฑ์นั่นเอง แล้วมีเหตุผลอะไรมาดลใจให้คณะทำงานชุดนี้ไม่ใส่ชื่อนักโทษชายทักษิณ ชินวัตรลงไป ขณะนี้ยังคิดไม่ออก แต่เมื่อชื่อของนักโทษชายทักษิณถูกประกาศ เชื่อเถอะครับ ยังไม่น่าได้กลับบ้านจันทร์ส่องหล้าในเร็วๆนี้อย่างแน่นอน ก่อนหน้านี้ยอมรับว่าผิดพลาด เข้าใจผิดว่าจะได้กลับบ้านจันทร์ส่องหล้าไปเลี้ยงหลานตั้งแต่ก่อนช่วงเทศกาลปีใหม่ เพราะเมื่อมาพิจารณาอย่างละเอียดถี่ถ้วนอีกทีอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ ดูปฏิกิริยาจากหมอจากกรมราชทัณฑ์แล้ว ต่อให้พ้นโทษ นักโทษชายทักษิณก็ยังต้องนอนโรงพยาบาลต่ออย่างไม่มีกำหนด เพราะอยู่ในวิกฤตมาตั้งแต่วันแรกที่เดินทางกลับประเทศไทยช่วงปลายเดือนสิงหาคม ถึงวันนี้ก็ร่วมๆ4 เดือนแล้ว อาการนักโทษชายทักษิณอยู่ในสภาวะวิกฤตอย่างต่อเนื่อง ฉะนั้นจึงเป็นเหตุผลที่เป็นวิทยาศาสตร์ ยากที่นักโทษชายทักษิณจะกลับฟื้นคืนเหมือนตอนอยู่ดูไบได้ในเร็ววันอย่างแน่นอน โดยเฉพาะเมื่อระเบียบกรมราชทัณฑ์ว่าด้วยการดำเนินการสำหรับการคุมขังในสถานที่คุมขังพ.ศ. 2566 บังคับใช้ และนักโทษชายทักษิณเป็นผู้ได้ประโยชน์ ก็ใช่ว่านักโทษชายทักษิณจะหายป่วย เดินกลับบ้านจันทร์ส่องหล้าได้ทันที เพราะถ้าเป็นแบบนั้นมันจะอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์ไม่ได้ มันจะกลายเป็นการโกหกหลอกลวงประชาชนอย่างเป็นขบวนการ ที่สำคัญระบบยุติธรรมปลายน้ำคือกรมราชทัณฑ์จะไม่ได้รับความเชื่อถืออีกเลย จึงฟันธงนักโทษชายทักษิณจะนอนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจอีกเป็นปีๆ หาไม่แล้วก็รับทราบโดยทั่วกันที่ผ่านมาโกหกทั้งเพ นักโทษชายทักษิณก่อความผิดคดีคอร์รัปชัน การคอร์รัปชันถือเป็นอาชญากรรมร้ายแรงที่สามารถทำลายประเทศให้ล่มจมได้ แต่วันนี้นักโทษก่อความผิดคอร์รัปชันยังไม่เคยติดคุกเลยแม้แต่วันเดียว และกำลังจะได้ประโยชน์จากระเบียบของกรมราชทัณฑ์ที่จะเป็นหลักประกันสำคัญว่า ไม่มีทางที่นักโทษชายทักษิณจะเดินเข้าคุกสักวินาทีเดียว เข้าใจได้ที่อุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรอยากให้พ่อออกโดยเร็ว ออกยิ่งเร็วยิ่งดี นี่เป็นความรู้สึกของลูก ซึ่งแน่นอนอยู่แล้วใครอยากจะให้เป็นแบบนี้ แต่ในเรื่องอื่นขอให้เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมของกรมราชทัณฑ์และคุณหมอ เพราะเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ คนเป็นลูก 100% ต้องรู้สึกแบบนี้ เพียงแต่สงสัยว่าอุ๊งอิ๊งหมายถึงให้พ่อออกจากคุกหรือออกจากโรงพยาบาล ถ้าบอกว่าออกจากคุก นักโทษชายทักษิณยังไม่เคยติดคุกจริงเลย หรือถ้าบอกว่าออกจากโรงพยาบาล ออกเร็วตอนนี้ก็กลับเข้าคุกครับ เพราะระเบียบกรมราชทัณฑ์ยังไม่สะเด็ดน้ำ ฉะนั้นเอาให้แน่ว่าออกจากไหน แต่คนนี้สิไม่เข้าใจเลย พิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเอาหล่อไปถึงไหน พิธาติดกระดุม3เม็ด เม็ดแรกบอกว่า ระเบียบนี้คิดตั้งแต่ปี 2563 ตามที่สภาได้เสนอมาในปี 2560 เม็ดที่ 2 เรื่องของสถานที่ที่ผู้ต้องขังหรือครอบครัวไม่สามารถร้องขอได้ เนื่องจากเป็นดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ที่เกรงว่าจะมีการใช้อำนาจที่ไม่ถูกต้อง และเม็ดที่ 3 เป็นเรื่องของความเหลื่อมล้ำที่จะต้องมีระบบสถานที่เอื้ออำนวยทำให้คนที่ออกมาได้ต้องเป็นคนที่มีฐานะในระดับหนึ่ง จึงเกรงว่าจะไม่มีความเท่าเทียมกัน ไม่ด่วนสรุปว่าเป็นเรื่องของการใช้อภิสิทธิ์ แต่เป็นการตั้งข้อสังเกตจากข่าว ไม่ใช่ความเห็นส่วนตัว สุดท้าย นักข่าวถามทักษิณยังอยู่ชั้น 14 ใช่หรือไม่ คำตอบจากพิธาคือ ผมยังไม่ได้ตามเรื่องนี้เลย จบเลยครับ ไม่ได้ตามเรื่องทักษิณแสดงว่าพิธาก็ไม่ได้ตามว่าระเบียบฉบับนี้ซึ่งออกตามพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พ.ศ. 2560 ทำไมถึงได้ออกมาตอนนี้ เห็นกรมราชทัณฑ์อ้างเรื่องสิทธิมนุษยชนประกอบการออกระเบียบแล้ว พิธาเคยคิดจะหาข้อมูลหรือไม่ว่า หากระเบียบนี้ออกตามหลังพระราชบัญญัติราชทัณฑ์พ.ศ. 2560 ทันทีในช่วง 6 ปีมานี้ นักโทษที่ควรได้ประโยชน์จะมีมากเท่าไหร่ กี่คนที่ต้องทุกข์ทรมานอยู่ในคุกต่อ แทนที่จะได้กลับไปถูกกักขังในบ้านตัวเอง นี่คือความเหลื่อมล้ำหรือเปล่า เท่าเทียมไหม พิทักษิณ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลีตามหมายเลขโทรศัพท์อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty.